ผ่อนคลาย หมุนหน้าจอ มองไปรอบๆ แล้วยิงทันทีที่เป้าเล็งอยู่บนศัตรู กดปุ่มยิงเพื่อยิงเมื่อเป้าเล็งเปลี่ยนสี
First blood. Double kill. Quadra kill.
ยิงได้สวย ศัตรู drop อะไรบางอย่างด้วย ไปดูกัน มีศัตรูมาเพิ่มอีกแล้ว มาลองใช้ปืนไรเฟิลกัน เพื่อนร่วมทีมล้ม
Double kill.
ช่วยเขาเร็ว ทำแผลให้ตัวเองได้เลย
Resources here.
คอยตรวจสอบพลังชีวิตระหว่างต่อสู้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วง เพื่อนร่วมทีมจะรักษาคุณเองจัดการศัตรูคนสุดท้ายเลย
First blood. Triple kill. Quadra kill.
สุดโหดกระโดดยิง พร้อมจะลงสนามจริงแล้วหรือยัง มุ่งหน้าไปที่เกาะสวรรค์กันเถอะ